สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราอยู่ที่บ้านตาเตียว ตำบลนอกเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้เรามาชมโครงการเกษตรนะคะ เกษตรบ้านตาเตียว ที่ได้รับ เครื่องหมายเกษตรอินทรีย์นะคะ จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมาหมาดๆนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาชมโครงการก็จะมีปลูกผักเลี้ยงปลาเลี้ยงกบนะคะ ตามโครงการนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบ่อกบ ของบ้านตาเตียวกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ สิเราเข้ามาในบ่อกบ เราก็จะเห็นเนี่ยทั้งสองข้างเลยนะคะ อันนี้จะเป็นบ่อที่เป็นลูกแล้วนะคะ แล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็น บ่อเพาะนะคะ เดี๋ยวมาทักทายเจ้าของป้า แล้วก็วันนี้เรามากับคุณลุง เหมือนเดิมนะคะเนาะคุณลุงสงวน ป้าสวัสดีค่ะ
สำรวน
คุณลุงสำรวน
ครับ
<laughs> จะเอานามสกุลแล้ว อันนี้เป็นบ่อ
บ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับพ่อพันธุ์
อ๋อเหรอคะอ่ะ
อันนี้คือแม่พันธุ์นะครับ ตัวนี้ นะครับนี่
แม่พันธุ์
ตัวแม่พันธุ์นะครับ
แม่พันธุ์
ตัวใหญ่ๆ
ใหญ่มากเลยเพื่อน
ครับ
แม่พันธุ์อันนั้นพ่อพันธุ์เหรอคะ
อันนี้พ่อพันธุ์ครับพ่อพันธุ์ทางนี้
อันนี้ต้องแยกออกต่างหาก
แยกออกครับ
อ่าล่ะค่ะ ถึงแล้ว เขาจะผสมพันธุ์ตอนไหนคะพี่ป่ารู้ไหมคะ
ก็ผสมแล้วค่ะ เมื่อวานค่ะ
ผสมแล้วเมื่อวานใช่ไหม
ก็ ผสม
เออ
ช่วงที่ทางพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สมบูรณ์เขาก็ไปผสม
ไหนไปดูสิ
จับ เป็นคู่เป็นคู่นะครับ
อ๋อ
ได้ทุกบ่อเลย
เออ เป็นลูกออสแล้ว
ครับ
ป้าขายลูกออสด้วยไหมคะ
ไม่ขายค่ะ
ไม่ขายใช่ไหมคะเพราะอย่างเดียว
อันนี้น่าจะหลังสุดมั้งเนี่ย
อืม
ไข่ ยังเป็น
ขายลูกเฉพาะค้างหลุดใหม่ๆลูกตัวละบาทค่ะ
ยังเป็นไข่อยู่นะคะ ลูกอ๋อขาย ลูกแบบนั้น
ขายเป็นลูกกบเลยครับ
ขายเป็นลูกกบเลยใช่ไหมคะโอ้โหลายบ่อเลย
ครับ
ไม่ใช้เวลาพอกี่วันคะนี่ รู้ไหมคะปะ
ก็ จับพ่อแม่พันธุ์มันมาลงเมื่อวานแล้วก็เมื่อวานมันก็ออกแล้วตอนบ่าย
พร้อมกันเลยนะเนี่ย
อ๋อเหรอคะ
จับแม่พันธุ์ออกไว้ที่เดิมแล้วก็
เนาะ
เมื่อวานตอนบ่ายค่ะนี่
เอาใส่กี่ตัวคะ
ค่ะ ก็
กี่คู่
อันนี้ก็ประมาณ ยี่สิบห้าตัว
อ๋อบ่อหนึ่งนี้ใส่ประมาณยี่สิบห้าตัว
ค่ะ แล้วแต่บ่อใหญ่บ่อน้อย
แล้วแต่บ่อใหญ่บ่อน้อยโอ้
นี่ลูกออดจะเป็นตัวดำๆอยู่กับพื้นนะคะ
เหรอค่ะ
ครับนอนอยู่
นี่เจ้าของโครงการมาแล้วนะคะ
จ้า นี่คนนี้แหละก็ทำ
สวัสดีค่ะมาจากช่องตะวันนั้นสานะคะ ก็มาถ่ายงานนะคะพี่มา อ่ะแนะนำให้หน่อย
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะเอาแม่ดอกนิดนึงก็ได้ไม่เป็นไรให้เห็นเขาเห็นหน้าหน่อย
สวัสดีครับ ชื่อชยาสุขสวัยครับ
ชัยยา
ครับ
สุข
สุขสวัยครับ
สุขสวัยนะคะคน นะไชยาสุขไสวอ่ะเดี๋ยวพาไปดูบ่อกบหน่อย หลังจากที่เพาะแล้วมาลงบ่อไหนก่อนบ่อ
อันนี้
อันนี้อันนี้ดูมาแล้วค่ะ
เดี๋ยว
ดูมาแล้วเมื่อ
อ่าลูกพ่อพันธุ์
อ๋อ
สักครู่
อันอันนี้ไม่ไม่อันนี้ผมเพิ่งเพาะไปเมื่อวาน
แม่พันธุ์ให้แล้ว อ่า
อ๋อ
ให้ข้อมูลเสร็จแล้ว
ไอไอลูกตัวเล็ก ไอเพิ่งเพาะไปเมื่อวานพอเพาะเสร็จ ได้ประมาณสามวันก็เป็นลูกออสก็จะเอาลงกระชัง
อ๋อเหรอ
พวกนั้นนะครับพอ
อ๋อเหรอคะเอาไปไปลงฝั่งนั้นก่อนไป
อันนี้ไอไอพวกที่มันโตแล้วไอพวกลูกออสที่ผมเอาลง
อืม
พวกลูกออสไอที่เอาลงอันนี้ที่
อ๋อเอาออกจากนั้นมามาลงนี่
ใช่ใช่ครับประมาณสามวันอันนี้อันนี้อันนี้ก็เพิ่งเพาะไปเมื่อวาน
อ๋อเหรอคะ เหรอคะอ๋ออ๋ออ๋อ
พรุ่งนี้ก็จะเอาลงแล้ว
เอาลง อ๋อนี่นะขึ้นตัวแล้วนี่
อันอันนี้ก็ประมาณประมาณยี่สิบเจ็ดวันที่ได้ตัวขนาดนี้นะครับไอ้เป็นลูกออสประมาณยี่สิบเจ็ดวัน
เหรอคะ อ๋อ เหรอคะ
ตรงนี้ประมาณยี่สิบเจ็ดวันจะได้จะได้มาประมาณขนาดนี้
อันนี้ยี่สิบเจ็ดวัน
พวก ครับครับใช่
ตกไหม <laughs> ตกไหมคะ
เดินดีๆ <laughs>
ตกไหมคะ
ตัวนี้
ปึ๊บ
ก็ประมาณ
นี่ อันนี้ประมาณ
ตัวนี้ก็ประมาณตัวละบาทถ้าถ้าถ้าขาย
อ๋อตัวละบาทใช่ไหมคะ
ครับครับ ครับไอ้ที่หางหลุดมาตัวนี้มันจะใหญ่เกินไปสักหน่อยหนึ่ง
อืม
ก็พวกนี้ไอ้พวกนี้ส่วนมากจะ
ฝั่งนั้นล่ะคะโอ้ฝั่งนั้นทำไมตัวโตแล้วเหรอ
เพราะ ไอ้ไอ้พวกนั้นก็ที่หลุดมาประมาณ ได้ได้ประมาณเกือบเดือนหนึ่งเลยครับ
อ๋อแล้วต้องเอา
ที่
มาอนุบาลนี่ก่อนหรือยังไง
คือคืออนุบาลผมจะปล่อยไว้ทางนี้จนพอมันมันหางมันหลุดไอ้หมดมัน ก็ประมาณยี่สิบเจ็ดวันเนาะถ้าปกติโดยโดยปกติแต่เราเอามาลงที่นี่ก็ประมาณ
อืมอืม
เริ่มประมาณยี่สิบเอ็ดวันหางเริ่มหลุดบ้างแล้วยี่สิบเจ็ดวันก็หลุดเกือบหมดแต่ถ้าอยู่บ่อทางนู้นมันจะนานถ้าบ่อปูนลูกออสมันจะนานแต่ถ้าบ่อปูนส่วนมากเราจะ
อืม ใช่
เลี้ยงไอ้พวกตัวใหญ่
อ๋อ อ๋อเหรอคะอ่าอ่าอ่า
ที่ที่ครับพร้อมที่จะขนขาย
ถ้าถ้าถ้าเราเอามาไว้บ่อนี้มันจะออกเร็ว
ใช่ใช่ลูกออสจะออกเร็วกว่าเพราะว่า
เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เราไม่ต้องล้างมันเพราะไม่ต้องรบกวนมันไม่ต้องไปล้างนะ
อืม อันนี้อันนี้ไม่ต้องรบกวนเลยปล่อยไว้อย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ให้แต่อาหารอย่างเดียวพอครับพอหางหลุดเราก็
ให้แต่อาหารอย่างเดียว แล้วมีพวกศัตรูพืชอะไรเอ้ยศัตรูอะไรมารบกวนเขาไหม
อ๋อพวกนกมาทุกวันครับจะต้องใส่ตัวนี้คลุมเอาไว้
อ๋อเหรอคะอืม
ครับนกกลางคืนทั้งกลางคืนทั้งกลางวัน
แล้ว พวกงูไม่เป็นไร
พวกงูถ้าเข้าไปกบ ตัวขนาดนี้งูก็จะเป็นอาหารกบแล้ว
มันกินแล้ว เออเออ
กบไม่เป็นอาหารงูแล้ว
อืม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 
ถ้าตัวยังเล็กอยู่ขนาดนี้กบมันจะกินได้แต่มันก็
อันนั้นใหญ่แล้วใช่ไหมคะนั่น
ครับครับไอ้นั้นก็ประมาณเดือนหนึ่งที่ที่หางหลุดมา
ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ
อันนี้ก็อีกประมาณเดือนหนึ่งก็จะตัวขนาดนี้แหละครับอีกประมาณเดือนหนึ่งก็ตัวจะเท่าประมาณนี้
อืมอืม อ๋อนะคะอันนี้นะคะวงจรของกบเนาะก็จะเลี้ยงแบบธรรมชาติก่อนค่อยก็ไปบ่อปูน
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับผมจะเอาลงแบบทางนี้ก่อน
โอ้ อ๋อนะคะ
เพราะว่า มันลองหลายวิธีแต่ก่อนผมก็เอาลูกออสไว้ที่บ่อปูนจะไม่เอาลงมาทางนี้แต่มันช้ามันอาจจะประมาณ
อืม
สองเดือนหางหลุดยังไม่หมดเลย
แล้วก็คุณคุณอา คิดยังไงเลี้ยงกบคะทำโครงการแบบนี้นะคิดยังไง
อ๋ออันนี้ผมเลี้ยงมานานแล้วแต่ก่อนผมทำงานอยู่ไอ้ประมงเทคโนครับ
แล้วคะ อ๋อเหรอคะเออเออเออ
ครับทีนี้ก็ แต่ก่อนมันมีไอ้บูฟอกพวกไอ้ตัวใหญ่ตัวดำมืดตัวละกิโลกว่า
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ไอ้ทีนี้มันกินกันเยอะ พวกนั้นแต่ก่อนมันยังไม่ได้พัฒนาสายพันธุ์แต่ทุกวันนี้มาพัฒนาเป็นกบจาน
อืม
แล้วก็กบนาแล้วก็บูฟอกผสมกันสามสายไอ้ตัวมันจะไม่ค่อยใหญ่มากและมันก็จะไม่ดุเท่ากับพวกบูฟอก
อ๋อ เหรอคะ อ๋อ บูบูฟอก
ครับบูฟอกคือกบเป็นกบสายพันธุ์มาจากนอก
อ๋อ อ๋อเหรอคะอ่าอ่า
ตัวมันใหญ่ครับตัวประมาณกิโลกว่า
อ๋อมีมีเลี้ยงในเมืองไทยด้วยเหรอบูฟอก
มีมีครับเพราะว่ามันเป็นลูกผสมมาถ้าถ้าบูฟอกมันไอ้นี่ก็
อ๋อ
ส่วน
มันกินกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่พวกนี้มันจะเป็นไอ้พวก
อ่าอ่า
สัตว์แบบไอ้ อาศัยพวกกินไอ้ถ้าเราให้กินไม่อิ่ม
อืมอืม
หรืออิ่มมันก็จะกัดกันมันก็จะตาย
แล้วให้กินอาหารอะไร
ให้กินอาหารกบครับ
อ่ากินอาหารกบนะคะ
ใช่ครับ
ไป
มันกระสอบละประมาณหกถึงเจ็ดร้อยบาท
โอเคค่ะ
เนี่ยไอ้พวกนี้ก็ อันนี้ที่ให้ระยะ ที่เป็นลูกออสพวกนี้สองกิโลกิโลละประมาณแปดสิบบาท
อ๋อ
ไอ้ของ ของไอ้นี่กบเล็กมันจะเป็นพวกขนาดไอ้พวกกบเล็ก
อืมค่ะค่ะ
มันพวกปลาพวกอะไรแต่พวกนี้มันจะแพงแต่ถ้ากบเราให้กินไม่ดีมันจะโตช้าแล้วมันก็จะ
อืม อ๋อ
ไม่ว่าอะไรเนาะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเสียเวลาของเรา
ค่ะค่ะ
ถ้า
เอาหนูหนูเริ่มจะเสียวแล้วหนูว่าออกไปคุยข้างนอกดีกว่า
อ๋อครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อเหรอคะอ่า
ที่ตัวขนาดนี้ครับ ได้มาประมาณ
ลองด้วยอะไรคะเนี่ย
อันไหนฮะ
ที่เป็นใบใบอ่ะ
อ๋ออันนี้ไอไอที่รองนี้ฮะเป็นฟองน้ำที่เขาไอ
ฟองน้ำมัน ตัดรองเท้า
ตัดรองเท้าก็เลยเอามาทำ
อืม
ให้มันเกาะเนาะ
ไอ เอาที่ดีกว่าเขาเอาไปทิ้ง
อ๋อ
ก็เลยไอให้เขาเอามาให้
คือมามาให้มันมีประโยชน์ขึ้นเนาะ
ให้มันเกาะเล่นนะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อให้มันมีเกาะมันต้องมีที่เกาะด้วย
อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีมูลค่านะครับผมให้เขามาเอามาแต่ละรอบประมาณสองสามพันบาท ใช่เพราะว่าเขาเอามาจากกรุงเทพเพราะไอ้ของเรามันไม่มีโรงงานเนาะ
<laughs> เออ อืมอืม ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็อีกประมาณอาทิตย์หน้าก็จะ เขาก็จะมาเอาไป เป็น กบยัดไส้เนาะ อีกประมาณอาทิตย์หน้าก็ประมาณสิบสี่ตัวโล
อ๋อ อันนี้สิบสี่ตัวโลใช่ไหมคะ
อันนี้ยังไม่ถึงครับต้องต้องรอให้มันไอ้นี้
ยังไม่ถึงอ๋อ อืม
ก็ประมาณสิบสี่ตัวโล เต้เต้ไอ้ไอ้ถ้าไอ้ตัวนั้นเขาจะมาจับยกโบไปเลย
สีก็สี่สิบ
อ๋อ
ก็กิโลละประมาณเจ็ดสิบห้าบาทที่เขาจะมารับทั้งหมดแต่ถ้าเราขายปลีกก็ประมาณกิโลละร้อย
อืม กิโลละร้อย
แต่ครับแต่ถ้าตอนช่วงที่กบขาดก็
มันก็จะขึ้นตาม
เพลงเพลง
ใช่ใช่เพราะว่าจะไอตอนตะกี้นี้สุพรรณเขาโทรมาหาผมเขาก็ว่ามีกบใหญ่ไอรุ่นนั้นไหม
ใช่ไหมคะ อืม
ก็ประมาณกิโลร้อยห้าสิบเขามารับเอาไปเลย
อืม ค่ะค่ะ
เขาจะเอาไปเป็นทีละประมาณตันหนึ่ง
อืม นี่เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงได้ล็อตหนึ่งนี่
ก็
เลี้ยงได้ถึงตันเลยเหรอคะ อ่ะ
ถ้าคือคืออย่างนี้ครับถ้าถ้าผมเพาะลงตัวนี้
อืม
ถ้าเพาะได้พร้อมกันปึ๊บ
อืม
มันก็จะได้เป็นทีละบ่อหนึ่งก็ได้ เป็นประมาณสักห้าหกร้อยโลได้อยู่ถ้าถ้าเลี้ยงกบใหญ่
อืม
แต่ถ้ากบเล็กขนาดนี้ก็บางทีก็ได้ประมาณทีละร้อยสองร้อยโลแต่ถ้าเอาเอาให้ใหญ่ถึงขนาดนั้นประมาณสามตัวสี่ตัวโลก็ ประมาณสามเดือน
ถึงตัน สามเดือนอ่า
ครับประมาณนี้ก็ประมาณเจ็ดร้อยโลกบขนาดนี้นะ
อืม ค่ะ
ถ้าเราถ้าเราไม่ตายก่อน
เขาเขาเอายัดไส้เขาไม่ได้เอาโตใช่ไหมคะหรือยังไง
ไม่ได้เอาโตครับเอาเอาประมาณตัวเล็กตัวประมาณนี้แหละครับตัวประมาณสิบสี่ตัวโล
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อสิบสี่ตัวโล
แต่ถ้า ถ้าเขาเอแถวภาคกลางเขามารับเขาจะเอาประมาณสามถึงสี่ตัวโล
อ๋อค่ะค่ะ
เพราะพวกนี้กบประมาณสามเดือนครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูบ่อใหม่นะลุงไป
ครับใช่
อันนี้ยังเล็กอยู่เนาะ
ครับอันนี้ยังเล็กอยู่อันนี้จะน้องไอ้พวกนั้นประมาณอาทิตย์หนึ่ง
น้อง
พวกนี้จะรุ่นเดียวกันครับพวกนั้น
เอา จับบ่อสลับกันใช่ไหมคะลุง
ครับใช่ จะสลับกันขึ้นมาอันนี้เพราะผมต้องล้างทุกวันถ้าไม่ล้างนี่ยังไม่ได้ล้างมันก็กลิ่นออกแล้ว
อ๋อ อ๋อ อ๋อต้องล้างทุกวัน
ใช่ใช่ครับถ้าไม่ล้างทุกวันกบมันจะเป็นโรคครับ มันจะ
เหรอคะ มันจะเป็น
ไอไอครับส่วนมากจะเป็นโรคของกบส่วนมากจะเป็นพวกขาแดง
อ๋อที่เป็นขาเป็นจุดเหรอปะอ่าอ่าอ่า
ใช่ใช่เป็นขาจ้ำๆพวก
อ่านะคะ
ผมจะล้างแล้วก็
เรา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 เลี้ยงกบนี่เรากลัวเรากลัวอะไรมากที่สุด
กลัวโรคครับกลัวโรค
กลัวโรคใช่ไหมคะและปัญหาในการเลี้ยงกบมีอะไรลุง
ครับ ก็ส่วนมากจะค่าอาหารแพง
ค่ะหันแปล
อันนี้หลักๆเลยแล้วทีนี้ คือเกษตรกรบางที่เขาไม่มีน้ำแบบของผมผมจะเจาะไอ้ไอ้นี่เนาะเจาะบาดาลแล้วใช้แผงโซล่า
อ๋อ
เพราะว่าถ้าน้ำไม่พอพวกนี้มันจะต้องล้างตลอดถ้าอยู่ในบ่อแบบนั้นไม่เป็นไรถ้าอยู่ในบ่อดิน
อืมใช่ใช่อืม
แต่บ่อดินแต่ละปีถ้าโรคขึ้นมา
อืม
จะอันตรายมากจะตายหมดยกบ่อเลยพวกไอ้ขาดำขาแดงถ้ามันเป็นโรคปุ๊บเราต้องตากบ่ออย่างน้อยก็ประมาณหนึ่งเดือน
อ๋อ อ๋อ เหรอคะ
แล้วก็ครับหว่านปูนขาว
สู้บ่อนี้ไม่ได้ใช่ไหม
บ่อนี้ผมจะไอ้คือการไอ้ฆ่าเชื้อมันจะง่ายกว่าผมจะลงด่างทับทิมทุกวันที่ที่ล้างครับใช่
อืม ด่างและทับทิมอ๋อเวลาล้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับไอ้นี้ถ้าล้างก็ไอ้พอล้างเสร็จผมก็จะลงด่างทับทิมให้มัน
อ๋อ
ไอ้กระจายแล้วก็ไอ้นี่พวกนี้ส่วนมากจะกัดกันตายเพราะมันแน่น
อ๋อ อ๋อแล้วคะเดี๋ยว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 ถามอีกอย่างหนึ่งคือ น้ำประปาไม่ น้ำบาดาลไม่มีปัญหาในการเลี้ยงกบ
อันนี้ไม่มีครับเพราะว่าผมส่งให้สาธารณสุขตรวจแล้วเป็นน้ำดื่มธรรมดาปกติไอ้คือน้ำในในตรงนี้จะไม่เป็นกรดจะไม่เป็นด่างมากจนเกินไปจะเป็นกลางครับ
อ่าเหรอคะอ่าอ่า
เพราะผมส่งให้เขาตรวจแล้วหมดไปเท่าไหร่สามพัน
แล้ว ส่งให้เขาตรวจแล้วถึงได้เอามาเลี้ยงเพราะว่าเขาว่ามันมันชอบมีปัญหาเวลาใช้น้ำ
ใช่ใช่ให้ให้สาธารณ ครับส่วนมากมันจะเป็นด่างเป็นกรดไอ้นี่แต่แต่น้ำที่นี่มันไม่ไม่มีปัญหาครับ
บาดาล ใช่ ก็ แปลว่าที่นี่โชคดีมากคือน้ำไม่มีปัญหา
ใช่ใช่เพราะว่าน้ำน้ำนี้ผมส่งให้สาธารณสุขตรวจแล้วเขาบอกว่าสามารถดื่มได้
เนี่ย ดื่มได้เราก็เลย
เหมือนกับน้ำขวดที่เราปกติครับใช่
อ๋อเหรอคะก็เลยมีโอกาสถือว่า
ใช่ใช่เราโชคดีมากที่น้ำเราใช่
โชคดีมาก คุณลุงอะไรนะ
ชยาสุขสวัยครับ
ชยาสุขสวัยโชคดีมากคือ
ใช่ใช่
โชคดีมากคือว่าที่ดินบ้านตะเตียว ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ของเราเจาะน้ำบาดาลและก็สามารถดื่มได้
สามารถดื่มได้ครับ
เราก็เลยนำมา ต่อยอดในการ
ครับมาต่อยอดพวกเลี้ยงเลี้ยงสัตว์น้ำ
ผลิตเลี้ยงสัตว์น้ำได้อันนี้อันนี้คือแอดมินก็ศึกษามาหลายที่แล้วเพราะว่าเราไปปุ๊บเขาก็จะบอกว่าน้ำน้ำบาดาลมีปัญหาในการเลี้ยงสัตว์ค่ะ
ใช่ครับ ครับ ครับแต่น้ำที่นี่ไม่เป็นไม่เป็นไรครับไอ้ไอ้เรา
อ๋อค่ะก็โชคดีไปถือว่าบ้านตะเตียวได้พรประเสริฐมากเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับใช่
<laughs> แบ่งแบ่งบ้านอื่นเขาด้วยเด้อนี่บ้านอื่นเขาไม่ได้อ่ะ
คือใน ใช่ใช่ บ้านบ้านอื่นส่วนมากน้ำน้ำของเขา เวลาเขาไอ้นี่ไปพอเขาเอาเอามาใช่ไหมครับมันจะเป็นคราบ
อืม
ครับสนิมอ่ะ
เป็นเป็นคราบคราบสนิม
ค่ะ ใช่นี่แหละนี่แหละ
แล้วในในถังน้ำที่เขาใส่อาบใส่อะไรโคเขาทิ้งไว้ตกตะกอน
อืม มันก็เป็นตะกอนค่ะอ๋อค่ะ
ครับใช่มันจะเหลืองเขาต้องล้างทุกวันแล้วของเราไอ้เวลาอาบมันจะไม่เหนียวหนืดไอ้เหมือนที่อื่นนะ
โอเค จ้ะ
ที่อื่นมันจะเหนียวแล้วต้องไอ้ แฟบสบู่เทพจะไม่มีฟองที่เรามาถูกายอันนี้อันนี้ปกติธรรมดาเหมือนน้ำฝนเปียบ
ค่ะค่ะ ค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูบ่อนั้นนะลุงเนาะ
ไม่ไม่มีปัญหา ครับใช่ตรงนี้ประมาณสี่เดือนครับ
โอ้โหสี่เดือน
อันอันนี้คือผมจะเก็บไว้ให้มันถึง
เป็นพ่อพันธุ์หรืออะไรยังไง
ประมาณ ใช่ใช่ผมจะเก็บไว้ทำเป็นพ่อแม่พันธุ์ที่เพื่อจะ ขยายต่อยอดเอาไว้ตอนช่วงที่กบหายากเพราะพวกนี้ผมจะไปปีนี้ว่าจะเพาะให้มันได้ตลอดทั้งปี
อ๋อ อ๋อเหรอคะอ่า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 
ใช่ใช่ครับ คือจะเราไอ้กบกบพวกนี้ผมจะเพาะตอนปลายกุมภา
อืม
ที่ตอนช่วงหนาวคือมันได้มาขนาดนี้
ค่ะ อืม
มันได้เยอะกว่านี้อยู่บางทีก็ไอ้คนอื่นเขามาขอซื้อก็แบ่งให้เขาไปบ้าง
วันนี้เอาให้หนูโลหนึ่งได้ดิ
ไอ้ตัวนี้ก็ ก็ประมาณสามตัวโล
เออ เออไม่จะ
ประมาณสามตัวโลอันนี้ตัวนี้
อยากได้โลหนึ่ง
อันนี้เริ่มไข่แล้วครับไข่ไข่เริ่มดำแล้ว
อ่ะเริ่มไข่แล้วใช่ไหมอ่านะคะ
ครับ
มันฝึกแล้ว
ไข่ไข่เริ่มดำแล้วก็ประมาณประมาณสิ้นเดือนนี้ว่าจะลองเพาะดู
เริ่มปึกแล้วนะคะ อ๋อนะคะอืมอืม
แต่มันยังไม่ถึงอายุเพราะพวกนี้ปกติเหมือนกับไก่เหมือนกับพวกนี้โดยทั่วไป
เราเราเราอายุกี่เดือนเราจะให้เขาฟักอะ
อันนี้ใช่ไหมครับ
ไข่ไข่ค่ะ
โดยปกติก็ประมาณแปดเดือน
แปดเดือนโหเนี่ย
ครับอันนี้ อันนี้ก็ประมาณหกเดือนผมก็จะลองเพาะดูละเพราะว่า
เนี่ย อ่าเดี๋ยวจะลองพ่อหกเดือน
ใช่ใช่เพราะว่ากบเราจับไปกบที่มันไข่มันอาการของมันไอ้ตรงตรงใต้ท้องมันจะสากครับตรงนี้
เออ อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับแล้ว
อืม
แล้วเวลาเขาไข่เต็มตัวไอ้ข้างท้องเขาตัวเมียเขาจะออก
โอ้ตัวไปค่ะ
จะออกสีส้มมาก เนี่ยเนี่ยจะออกสีส้มเนี่ยอันนี้ไข่เขาเริ่มพร้อมที่จะจะอันนี้แล้วประมาณสิ้นเดือนก็ได้แล้ว ลองจับดูครับมันจะสากตรงนี้ครับ
โอเค
ใช่ถ้าเจ็ดถ้าถ้าตัวที่มันไข่ยังไม่เต็ม ไข่ยังไม่เต็มที่ ส่วนมากมันจะลื่นอันนี้ไข่เขาเอ้นี่ดีพอสมควรนะ
เออ จับจนรู้แล้วนะเพื่อน
ใช่ใช่เนี่ยเนี่ยมันจะลื่นแบบนี้มันจะไม่สากมาก
อ๋อเหรอคะอ่าอ่าอ่า
ใช่ครับ อันนี้นี่ไข่เขายังไม่เต็มที่ พอไข่เขาเริ่มไอ้ลำตัวเขาเริ่มสาก แล้วตัวผู้ เดี๋ยวอันนี้ไม่ค่อยมีตัวผู้เดี๋ยวผมจะจับตัวผู้ให้ดูเนี่ยเนี่ยครับใช่ใช่
นี่ตัวนี้ เออนี่
เนี่ยตัวผู้เนี่ยรุ่นเดียวกันตัวผู้เขาจะมีกล่องเสียงอยู่ตรงนี้ เนี่ยกล่องเสียงของเขาที่เวลาอันนี้เขาก็จะร้อง แล้วไอ้กล่องเสียงก็จะโป่งพองออกมา
อ่าค่ะ
อันนี้มี ไอ้คนที่เขามารับกบเขาก็มาสั่งเอาไว้ประมาณร้อยตัว
อ๋อค่ะ
ไอ้ตัวเมียครับ
อ่ะมาคุณลุงก็รู้แล้วนะคุณลุงสรุปให้หน่อย สรุปคลิปให้หน่อย น้องเอาใบประกาศมาเลยค่ะ
สรุป อันอันนี้กบไอ้ไอ้พวกนี้ที่เราไอ้ กบที่ส่วนมากคนที่ไม่ค่อยที่ไอ้ไม่ประสบความสำเร็จเพราะอะไรหนึ่งขาดความขยันสองน้ำ ซึ่งน้ำไม่ดีแล้วก็ พ่อแม่พันธุ์กบเขาไม่เคยได้คัดของผมจะคัดทุกปีแล้วทีนี้
อ๋อเหรอคะอ่าอ่า
พอการเพาะบางทีคนก็ศึกษามาน้อยบางทีคิดว่ากบเนี่ย มันจะเพาะตามธรรมชาติได้ง่ายเพราะส่วนมากเขาจะใช้ไอ้พวกฮอร์โมนแต่ของผมจะไม่ใช้ฮอร์โมนผมจะเพาะแบบธรรมชาติผมจะเพาะประมาณอาทิตย์หนึ่งต่อครั้งหนึ่ง
อืม อืม อ๋อเหรอคะอันนี้เพาะแบบธรรมชาติเลยไม่ได้ใช้ฮอร์โมนไม่ได้
ครับใช่ ใช่ธรรมชาติไม่ไม่ไม่ครับจะไม่ใช้ฮอร์โมน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ถ้าใช้ฮอร์โมนก็ประมาณ บ่อที่ที่ผมเพาะนั้นก็ประมาณสิบตัวก็เต็มละ
อ๋ออ๋อ
มันมันจะออกไข่เยอะมากแต่การใช้ฮอร์โมนกบของเราจะใช้ได้ประมาณสามเดือนถึงจะเพาะได้อีกเพราะว่าการไอ้ไข่จากรังไข่มันจะหมดและกบมันจะ
อืมอ๋ออ๋อ
คือรังไข่ของกบอ่ะมันมันจะฮอร์โมนจะทำตัวเร่งแล้วก็เร่งให้ไข่ที่ยังไม่แก่เต็มที่ให้ออกมาทั้งหมด คือเราจะ
ค่ะ
ทิ้งไว้อีกช่วงหนึ่งก็ประมาณอีกสามเดือนถึงจะเพาะได้อีกรอบหนึ่ง
อ๋อค่ะ
คือถ้าการใช้ฮอร์โมนเนี่ย กบประมาณสามสี่ร้อยตัวเรา เราเพาะแต่ละปีประมาณสามสี่ร้อยตัวแต่อันนี้เรากบประมาณร้อยกว่าตัวเราก็เพาะได้ทั้งปีละ
อ๋อค่ะค่ะโอ
ใช่ครับมันจะประห้ยัด
นี่ก็คือไม่ได้ไม่ได้ผสมฮอร์โมนเพาะโดยธรรมชาตินะคะ
ใช่ใช่ไม่ได้ใช้ฮอร์โมนครับใช่คือฮอร์โมนฮอร์โมนตอนนี้ก็
รู้
ซุปเปอร์เฟกก็ ตอนนี้ขวดหนึ่งตกอยู่ที่ประมาณสามพันกว่าบาท
อืม
ขวดก็ไม่ใหญ่นะขวดประมาณสิบซีซี
โอ้ย
นะฮะแล้วทีนี้มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือ
อ่า
มันจะมีไอ้โมทิเลียม โมทิเลียมนี้ก็ลักษณะก็คล้ายกับว่าเป็น เป็นอะไรนะเป็นยาแก้ปวดท้อง
อ๋อเหรอคะอ่า
ครับเราก็ได้มาบดผสมกันทีนี้ถ้าเราบดไม่ดีเวลาเราฉีดไปกบมันก็จะเสียขามันก็จะพิการขามันก็จะอาจจะบวม
สรุปแล้วเราเลี้ยงแบบธรรมชาติดีกว่านะลุงเนาะ
ใช่ใช่ผมเลี้ยงแบบธรรมชาติแต่แต่อาหารคืออาหารผมต้องซื้อเขาเพราะว่า
ได้เป็น ใช่ไหมอ่ะเพราะว่าเราเป็นการเลี้ยงสัตว์เราต้องซื้อค่ะอันนี้ส่วนนี้นะคะ
ใช่ใช่เพราะว่า ตอนนี้ก็กำลังแสวงหาพวกอาหารที่เป็น ที่เป็นอะไรที่เป็นอินทรีย์
อืม
ก็ยังไม่มีบริษัทไหนที่ผลิตพอที่จะให้เกษตรกรได้มาอันนี้ใช้เพราะว่า
ค่ะอ๋อค่ะค่ะ
อยากอยากจะทำไอ้ตัวนี้ทั้งหมดให้มันครบวงจรคือการเลี้ยงกบถ้าเราต้องดูแลน้ำต้องสะอาด
ค่ะค่ะค่ะ
ถ้าไม่งั้นเกษตรกรที่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะกบมันเป็นโรคชุดหนึ่งก็อาจจะ
อ่าอ่า
ล้มเหลวเพราะการไอ้เลี้ยงกบมัน
เพราะ ก็เลยทิ้งไปเลย
ใช่ใช่ลงทุนเยอะมาก
อ่า อ่าลงทุนเยอะมากอ่าค่ะ
ลงทุนเยอะพอสมควรแต่ถ้าเราไม่ดูแลมัน
ค่ะ
พวกที่ประสบความสำเร็จ บางคนเขาเขาที่เขาทำที่ประสบความสำเร็จที่เขาขายลูกกบ เป็นปีละแสนนั้นที่ของเขาเยอะเพราะว่า เขาจะเอากบไอ้พอเขาเพาะเสร็จเขาก็จะเอาลงเป็นแบบนากบไปเลย
อ๋อค่ะค่ะโอเค
เพราะเดือนหนึ่งเขาก็จะได้ลูกกบมาเป็นแสนตัวเลยนะถ้าเขาฉีดอ่ะ
อืม
เนี่ยกบประมาณร้อยสองร้อยตัวเนี่ย ฉีดแต่ละรอบ ก็กบเป็นแสนเป็นล้านตัวเลยนะครับเพราะว่ากบตัวหนึ่ง
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
มันจะออกมาประมาณพันห้าถึงสามพันฟอง ต่อตัวนะครับมันจะออกมาเรื่อยๆไอ้ตอนที่เราจะเพาะ
อืมอืมอืมจ้ะโอเค จ้ะจ้ะ
มันไม่ใช่ออกมารอบเดียวแล้วหมดเลยนะ
อ๋อ
มันจะออกมาสมมุติว่าตอนหัวค่ำแต่กบส่วนมากมันจะจับคู่แล้วจะออกไข่ตอนประมาณตีสอง
อ๋อ
โดยธรรมชาติของกบ
โหรู้เวลากบออกไข่ด้วย
อ่ะใช่ครับใช่ก็ถามพี่ก็ได้เพราะว่าเวลาส่งกบมันจะจับคู่กันตอนไหน
<laughs> เฮ้ยนะ
กบธรรมชาติมันจะจับคู่กันตอนไหนอ่ะ
เนี่ยลุง ไปแอบไปแอบดูเขาบ่ถึงรู้ขนาด
อ๋อเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ครับเพราะกลางคืน
นั้นน่ะ มีมุกนะ
เราจับกบประจำ
เวลาผม เวลาเวลาผมผสมกบผมจะมาดูตลอดนะครับไม่ใช่ว่าเราจับเสร็จเรามาปล่อยทิ้งเพราะว่าตัวผู้มันจะเกาะตัวผู้เยอะ
เอ้ยนะ เนี่ย นะคะ อ๋อเหรออ๋ออ๋ออ๋อค่ะ อันนี้หนูจะสอดแทรกไปหน่อยก็จะได้อรรถรสหน่อย
ใช่ใช่ใช่ครับ มันมันมันจะต้องมีสาระบ้างนะ
เออใช
เพราะว่ากบเราผสมเสร็จเราไม่ได้ฉีดฮอร์โมนเราต้องมาดูเขาเพราะว่าบางทีเขาเกาะแต่แต่ตัวผู้เพราะว่า
่ อ่าใช่ นะคะนี่นะคะการเลี้ยงกบ
ครับใช่บางทีตัวผู้เกาะกันเป็นสี่ตัวห้าตัวเราก็ต้องมาจับแยกเขา
อ๋อค่ะ
แล้วการผสมกบ คือส่วนมากเขาจะปล่อยแม่ตัวหนึ่งตัวผู้สองตัวแต่ผมจะปล่อยประมาณตัวตัวเมียสามสิบตัวผู้ประมาณสี่สิบ
ตัวผู้เยอะกว่า
ใช่ใช่เพราะปกติเขาจะปล่อยสองหนึ่งสองตัวต่อหนึ่งตัวถ้า
อืม อ๋อ อ๋อ
ถ้าปล่อยแบบธรรมชาตินะแต่แต่ส่วนมากผมจะปล่อยไอ้ประมาณนั้นแหละเพราะว่ากบ
อืมค่ะค่ะค่ะ
ผมก็ถือว่ามันเยอะแล้วขนาดนั้น
ก็อยากชวนเขามาเลี้ยงกบหน่อยไหม
ถ้าถ้าจะเลี้ยงกบต้องมาศึกษาก่อนนะครับเพราะว่าการเลี้ยงกบก็ไม่ใช่เราต้องรู้จักกบก่อน
อ่า
ไม่ใช่ว่ากบมาเออรู้จักแล้วกบเพราะว่า
เออ
มาโดยธรรมชาติเพราะทุกวันนี้ ธรรมชาติเราจะไปหากบแทบจะไม่มีแล้วครับ
ใช่ใช่
ไม่ว่าอะไรทั้งนั้นแหละเพราะว่าไอ้ความเจริญของบ้านเมืองถ้าอยากจะเลี้ยงก็มาดูก่อนมาศึกษาดูก่อนประมาณสัก
อืม รักด้วยใช่ไหมใจรักด้วย
นะ ไหนครับ
ใจรักด้วย
ครับใช่ต้องใจรักแล้วเวลาต้องมีให้เขา
อ๋อ
แล้วสิ่งที่สำคัญคือตรงต่อเวลาและขยันถ้าถ้าจะเลี้ยงพวกนี้
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วทุนของเราเราบอกว่าไม่ใช่ว่าเราขายเสร็จ พอขายกบแต่ละชุดอ้าวเงินหมดไม่มีค่าอาหารต่อไปไม่ได้นะครับต้องมีระเบียบมีระบบในการ
ต้องมีระเบียบด้วย
ใช่ใช่ทั้งระบบทั้งระเบียบทั้ง เวลาเราจะมีให้เขาขนาดไหน
อ้าวสรุปเลี้ยงกบเราต้องมี เวลามี
เวลา ระเบียบ
ระเบียบ
ครับใช่
มี
ไอความขยันใช่ครับสามอย่างนี้บวกกันได้แล้วก็
ความขยัน ค่ะ
ธรรมชาติโดยธรรมชาติเนี่ยน้ำเป็นหลักที่สำคัญมาก
อ่า ค่ะโอเคค่ะ
ถ้าน้ำไม่ดีก็จบ
ค่ะอ่า
ครับใช่
ขอบคุณคุณลุง อะไรนะ
ชยาครับชยาสุขสวัยครับ
ชัยยาสุขสวัยด้วยนะคะวันนี้ที่ให้ข้อมูลนะในวันนี้หนูว่าได้ได้ของได้รางวัลด้วยใช่ไหมได้มอบ
อ๋อผมไอ้ส่วนมากผมจะได้ใบรับรองที่ออกไปเป็นวิทยากรให้
กิตติบัตรเหรอคะ อ๋อกิตติบัตรเป็นของผักใช่ไหม
ไอ้ผักแต่แต่ของผมก็เป็นเกียรติบัตรของกบที่ผมไปไอ้
อ่าค่ะ อ่าค่ะค่ะ
ไปเป็นวิทยากรให้เขา
อันไม่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูเอาผักอันนี้ก่อนกลุ่มเกษตรอินทรีย์ไปพี่ไป
ไปทาง
บ้านเราก็บ้านนี้ก็
อยู่นี้มั้งให้เห็นผักสวยๆตรงนี้
มามาเยี่ยมผักสวยๆก็มีเลี้ยงกบแล้วก็มีโครงการผักเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะก็ได้
อ่าตรงนั้นนะเยอะตรงนั้นเออ
มาตรฐานเกษตรอินทรีย์อีกหลังหนึ่งนะคะ ของคุณลุงอะไรนะ
ชัยยา
ชัยยาสุขสวัยนะคะก็เลี้ยงกบด้วยก็ก็มีได้จากสวนกบแล้วก็มาได้ เกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะวันนี้ช่องตะวันนันสาก็มา ถ่ายทำการเลี้ยงกบแล้วก็ ผักอินทรีย์เอาไว้ก่อนน้องเนาะ
ครับ
ก็ขอบคุณลุงชัยยาด้วยที่ให้ข้อมูลในวันนี้เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะได้สาระน่ารู้และความบันเทิงจากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรา เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ครับสวัสดีครับ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันนันสาได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปขอบคุณคุณลุงชยามากนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
<laughs>